สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องผมอีกครั้งนึงนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาบอกวิธีการลบไฟล์ Cach ในโปรแกรม Photoshop นะครับ วิธีการจะทำยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็คือให้เปิดโปรแกรม Photoshop ให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาตรงนี้ครับแถบ Edit นะครับแล้วก็มาตรงนี้ปักนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมเพิ่งลบไปนะครับ มันเลยไม่สามารถให้กดได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีการใช้งานมาอย่างต่อเนื่องแล้วไม่เคยได้ลบเลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้มากดตรง all นะครับ พอกด all ปุ๊บมันจะมีหน้าต่างขึ้นนะครับ ให้เรากดคำว่าโอเค แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเคลียร์ให้ อันนี้คือวิธีการของมันนะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้เวลาไม่นาน เนื้อหาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยร้าน Bmotorbike นะครับ เป็นร้านจำหน่ายอุปกรณ์และอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ บนช่องทางออนไลน์นะครับจำหน่ายทั้งน้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ หมวกกันน็อก และหมายรวมถึงยางในของมอเตอร์ไซค์นะครับ ท่านใดที่สนใจอุปกรณ์หรืออะไหล่มอเตอร์ไซค์สามารถมาสั่งซื้อได้บนช่องทางออนไลน์นะครับ เราจำหน่ายทั้งช่องทาง Shopee และ Line My Shop นะครับ ถ้าสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ร้านได้เลยนะครับ